สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ เรามาตามแนวทางกันต่อนะคะ เรามาตามแนวทางกันต่อนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ที่ยัง ติดตามช่องเย็นจิตพารวยอยู่นะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรที่สองก็เข้าสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัว นะคะสองสองตัวก็เข้าโต๊ดนะคะมันออกศูนย์เก้า แต่ในนี้มันเป็นเก้าศูนย์ เลขออกสามศูนย์เก้าในนี้เป็นเก้าศูนย์สามเข้าโต๊ดนะคะอ้าวไม่ว่ากันทีนี้เราก็มาตามแนวทางต่อเลยนะคะ อ่าในสูตรที่สองค่ะ ตามแนวทางกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ อ่าทีนี้มาเลย ชุดสามตัวบนค่ะ สามตัว ตัวบนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะดูนะคะเลขเด่นก็คือสามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้านะคะ สามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเป็นชุดสูตรที่สองของงวดวันที่หนึ่ง นะคะ อันนี้สูตรที่ผ่านมา อันนี้สูตรของงวดนี้นะคะ สูตรของงวดนี้ เดี๋ยว ดูตามต่อเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับ เอฟ ซี ที่ ชอบ สูตรนี้นะคะสูตรเด่นห้าตัวบนนะคะ ดูกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะจะมีเข้าไหมจะเข้าให้เห็นหรือเปล่านะคะ ตามแนวทางกันต่อนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อ ของงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะคะทีนี้เราก็มา ตามสูตรนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขสามเลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขเก้านะคะเด่นนะคะ คือเด่น สามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้านะคะสามตัวบนนะทีนี้เราก็มา ตามกันเลยค่ะเก้าตัดหนึ่งเก้าศูนย์เก้า สามเก้าออกนะคะเลขหลักหนึ่งก็ตัดสามหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งออกศูนย์หนึ่งออก เก้าหนึ่งออก อ่าอันนั้นทำไมมันเลขเก้าหายไปในตัวนึง อ๋อนี่ไง นะคะศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ตัดทิ้ง หลักเจ็ดสามเจ็ดตัดทิ้งเจ็ดศูนย์ตัดทิ้งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าตัดทิ้ง หลักสามก็ตัดสามเจ็ดสามศูนย์สามหนึ่งสามเก้าทิ้งไป เราไม่เอานะคะ อ่าเราไม่เอา เราก็มาเอาตัวที่เราจะเอา <laughs> นะคะ อ่า ตัวที่เราจะเอานะคะนี่ก็คือหลักฐานของงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา ทีนี้เราก็มาตามงวดใหม่ งวดใหม่นะคะงวดที่จะออกในวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งพฤษภา ที่หนึ่งมิถุนายนค่ะ อ่านะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้านะคะ ก็จะมา หลักไหนเอ่ย จะมาหลัก หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดอ่ะ นะคะตัด เจ็ดศูนย์สามนะคะเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดสามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้า เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นี่นะคะตามนี้สูตรใหม่นะคะ แล้วก็มา สาม สามหนึ่งเก้า สามเจ็ดเก้า สามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสาม หนึ่งเก้าสาม สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสามเจ็ดเก้าสาม สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งสาม แล้วก็มา เจ็ด ไม่ใช่มา เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็จะมา เก้า ศูนย์สาม อ่า อันนี้เป็นสูตร งวดวันที่ โอ้ยปากกานี่ก็จะแม่นเนาะ ปากกา อ่ะ อืม แนวทาง มาค่ะ เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสาม สามศูนย์ หนึ่งสาม เก้าสาม เจ็ดเก้า สามเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ขาดตัวไหน มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า นะคะโอเคค่ะอันนี้คือในงวดประจำของวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะขอให้ทุกท่าน พิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ จะมาสูตรสาวดำนะคะ ค่ะ อ่านี่ค่ะอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวโต๊ดแล้วก็สองตัวโต๊ดนะคะ อันนี้งวดที่สองของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนตามนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอทุกท่านโชคดีถ้าไม่ชอบก็แคปหน้าจอไว้ <laughs> ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ท่านโชคดีอีกนะคะ